ถึงน้องมิวบ้างดีกว่า
ค่ะ
น้องมิวไปวันไหนไปหาใครคะ
เออโมได้ไปสองวันค่ะ ได้ไปตั้งแต่วันส่งเสด็จเลย
ค่ะ
ซึ่งวันนั้นเนี่ย ตอนแรกเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะไป เพราะว่าเหมือนแบบวันก่อนหน้าที่เราทราบข่าวกันใช่ไหมคะก็เหมือนแบบว่าหดหู่อุดอู้มากเลยอยู่ที่บ้านเลยก็ยังไม่ทันได้คิดอะไรเงี้ยพอวันถัดมาที่เขาแบบไปส่งเสด็จกันรู้สึกแบบ
อืมอืม อืม
อยู่บ้านเราแบบตื่นมาเราเปิด Instagram ดู Facebook แล้วแบบ
ดูไอจีดูโซเชียลอืม
ตายแล้วอุดอู้มากๆเลยรู้สึกแบบนี่แหละ
อืม
ยังไงก็ต้องไปแล้วก็วันนั้นก็คือแบบ ก็คือไปแบบโดยที่ไม่รู้ว่าจะไปยังไงจะไปที่ไหนนะก็คือแบบนัดกับเพื่อนว่าแบบ
อืม
ยังไงก็ต้องไปว่ะแบบไม่ได้อะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
อืม
ก็ไปแบบ ไปจอดรถปุ๊บ นั่งตุกตุกปรากฏตุกตุกไปไม่ไหวค่ะพอรถติดมา
เออ
ก็เลยแบบ
อืม
อ่ะงั้นพี่ไปส่งมอไซค์ก็ได้
อืม
ต่อมอไซค์ไปแล้วก็แบบไปแบบเดินกันแบบว่าไม่รู้ต้องไปจุดไหนอะไรเงี้ยเดินกันแบบวนไปวนมาก็แบบ
ค่ะ
วินาทีที่แบบว่า ขบวนเสด็จผ่านนะคะ
อืมอืม
หืม
อืม
คือเหมือนแบบลืมหายใจไปเลยช่วงหนึ่งแบบ
อืม
อืมอืม
ผ่านไปแล้วแบบ
เราก็ส่งจิตส่งใจไปให้ท่านนะ
อยู่ใกล้ไหมเราได้อยู่ใกล้ๆไหมคะ
เออไม่ได้ใกล้มากค่ะ ก็คือเห็นเห็นแบบหลังคารถอะไรเงี้ยแต่แบบก็คือแบบ happy แล้ว
อืม
อืมอืมอืม
แล้วก็อีกหนึ่งวันที่ไป
อีกหนึ่งวันไปก็คือวันถัดจากวันนั้นค่ะ ก็คือไปแสดงความอาลัย
อืม
นั่นก็คือไปกับ
วันนั้นเนี่ยก็พอดีว่าพี่ออฟพี่แดงแล้วก็เอ่อพี่แต้ว
อืม
อืม
ค่ะ
ก็พี่อเล็กที่แบบว่าเล่นเรื่องล่านักคราเหมือนกันนะคะก็คือแบบว่า
ค่ะ
นัดกันไปพร้อมกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
แล้วก็พอดีว่าวันที่เราไปก็เหมือนแบบว่า คือทุกคนก็จะไปจุดเทียนอะไรอย่างงี้รอบกำแพงใช่ไหมคะแล้วทีนี้แบบ
อืมอืมอืม
มีคนหนึ่งที่เขาแบบไม่ได้เป็นคนของในวังนะคะ แต่ว่าเหมือนกับเขามาช่วยประกาศว่าแบบ เอออย่าจุดเทียนติดกับกำแพงเพราะจะ
อืม
อืม
ทำให้แบบหญ้าไหม้ด้วยเวลาแบบเปลวเทียนหยดลงไปอะไรอย่าง
อืม
เออเออ
เงี้ย
อืม
หรือว่ารอบกำแพงก็จะเป็นรอยรอยแบบ
เป็นสีดำๆเนาะ
ดำๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเกิด <coughs> มันไปลุกไหม้อะไรขึ้นมา
ใช่
เดี๋ยวมันจะเกิดเพลิงไหม้ขึ้นได้
ซึ่งเขาก็แบบว่าเดินตะโกนบอกรอบกำแพงซึ่งแบบกำแพงก็คือใหญ่มากใช่ไหมเขาก็เดินบอกแล้วก็แบบคิดกับพี่แต้วว่าพี่แต้ว
อืม ค่ะ
เราควรจะช่วยเขาแหละ
เออแล้วไงแล้วหนูทำไงอ่ะ
ด้วยกัน
เพราะมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ตอนนั้นหนูก็เลย บอกในกลุ่มมันจะมีกลุ่มช่องสามค่ะ
เออ นี่ไงเห็นไหม
ใช่จะ
กำแพง
คือมันมัน
แรงไหม
พระราชวังก็เลยเป็นสีดำๆแบบนี้ซึ่งก็ดูไม่ดีเลย
กลายเป็นดำ
แล้วคือมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวอะประสงค์นิกรของท่านคือเยอะมาก
ๆ เยอะ
ไม่แล้วเราเห็นบางคนจุดเทียนอ่ะก็ประดิษฐ์ทำเป็นรูปเลขเก้าบ้างทำเป็นนั่นนี่บ้างอะไรเงี้ยล้อมเป็นวงบ้างอะไรเงี้ยยิ่งเยอะเลยอ่ะแล้วถ้าสมมติแบบเผื่อมันมีใบไม้ปลิวเข้าไปพลึบขึ้นมาหรือกระดาษแถวนั้นขยะมันปลิวไปก็พลึบขึ้นมามันจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นได้นะ
ค่ะ ใช่ใช่
ค่ะ
เออ
ก็เตรียมฟังข่าวจากทางราชการเนี่ยเขาจะจัดพื้นที่เฉพาะ
ตอน
ว่าธรรมเนียมแบบ
เออ
นี้
นี้มันเป็นธรรมเนียมแบบฝรั่ง
ใช
นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ทำแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่เหมาะสม
่ อืม
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วพอหลังหลังจากที่มีการประกาศ
อืม
พอพออีกวันหนึ่งเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นดอกไม้
ดอกไม้ดีกว่า
เอาดอกไม้ไปวางรอบกำแพง
อืมอืมอืม
อืมหรือประดิษฐ์แบบของ
อืม
นี่
พี่ท็อป
ใช
ไงประดิษฐ์แบบนี้แล้วก็
ก็ได้นะแล้วก็เอา
่
เอาไปวางก็ได้
ไปวางอาจจะแบบ เนาะน่าจะดี
ค่ะ
แต่ยากตรงนั้นก็เดสมอลเล่ไปแล้วเลย
สองรอบเลย
ตาเทียน
รอบ
ใช่ไหม
ด้วยเลอะเทอะ
ก็เป็นน้ำตา
ใช่
เถอะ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 
ค่ะ
เออน้องมิวก็เลยคือเขาเรียกว่าขึ้นในไอจีใช่ไหม
ก็เลยขึ้นไอจีแล้วก็มีเพื่อนๆนักแสดงก็ช่วยกันโพสต์อย่างน้องมินก็ช่วยโพสต์
อืมอืมขอความร่วมมือเนาะ
ใช่ไหม
ใช่
จริงๆก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการอยากจะแสดงความรู้สึกอยากแสดงความไว้อาลัยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเนี่ยพอเราได้ไปมองกันอีกมุมนึงเออเฮ้ยเดี๋ยวมันอาจจะเกิดอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นได้
อืม
ค่ะ
อืม
อืมอืม
แล้วจะมีไปวันไหนอีกบ้างไหมคะเผื่อว่าแฟนๆอยากจะไปเจอด้วยแล้วก็ไป
มีไหมคะ
สำหรับมิวมิวตั้งใจว่าจะไปอีกรอบนึงค่ะไปกับแฟนคลับไปช่วยเก็บขยะอะไรแบบนี้
อืม
โอ
ดีจังเลย
้
ใช่
ดีมาก
เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะไปพรุ่งนี้
ดีค่ะพี่แมปมิ
เออ
มิวคะ
วล่ะคะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนก็ได้เห็นการดำเนินชีวิตหรือว่าการทำงานของพระองค์อย่างแบบ มากมายแล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนแล้วที่จะ
อืม
ปฏิบัติตามแล้วก็เดินตามรอยเท้าท่านแล้วก็อย่าทำให้พระองค์ผิดหวังค่ะ
อืม อืม
ค่
อืม
วันนี้ขอบคุณพวกคุณสามคน
ะ ค่ะ
ใช่
เพราะในฐานะคนเป็นสื่อเป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์แล้วคนมองมาที่เรา สิ่งที่พวกคุณทำคนที่ได้ติดตามเขาก็จะได้เกิดแรงบันดาลใจ
ใช่
เขาก็จะได้เกิดความคิดว่าเอาล่ะดูสิพวกพี่เหล่านี้เขายังลงมือทำด้วยตัวเขาเองเลยเพราะฉะนั้นเราล่ะเราจะทำอะไรดี เพื่อในหลวงของเรา
ค่ะ
ขอบคุณคุณทั้งสามคน
ขอบคุณทั้งสาม
ขอบคุณนะคะ
มากนะคะ
คนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะพ่อไม่ได้จากเราเราไปไหนไกลนะคะท่านยังคงสถิตอยู่ในใจของเราทุกคนตราบนิจนิรันดร์ค่ะ